สวัสดีค่ะ เรามาต่อใบงานที่เจ็ดนะคะ หน้าที่สิบสี่กันต่อเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ สาม วงเล็บ x ลบสองนะคะ เท่ากับ ลบห้านะคะ คูณกับวงเล็บ สอง x ลบสี่ค่ะ ถ้านักเรียนเจอแบบนี้นะคะ x อยู่ในวงเล็บแบบนี้นะคะ เราจะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้นะคะ ติดอะไรอยู่คะ ติด อยู่ในวงเล็บนะคะ ไม่สามารถออกได้นะคะ วิธีการทำก็คือเราจะทำการ คูณนะคะ คูณกระจายเข้าไปในวงเล็บแบบนี้นะคะ สามคูณ x ได้ สาม x นะคะ สามคูณลบสองได้ลบหกค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ลบห้าก็จะคูณเข้าไปในวงเล็บกระจายเข้าไปนะคะ ลบห้าคูณ สอง x นะคะ ลบคูณลบห้าคูณสองได้ลบสิบ ได้เป็นลบ สิบ x ค่ะ ลบห้าคูณลบสี่นะคะ ลบห้าคูณลบสี่ ลบคูณลบเป็นบวกนะคะ ห้า สี่ ยี่สิบนะคะ อ่า ได้เป็น ยี่สิบ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการย้าย x มาอยู่ด้วยกันได้แล้วนะคะ ก็คือ สาม x กับลบ สิบ x นะคะ คุณครูจะย้ายลบ สิบ x มาไว้ข้างหน้านะคะ จากลบ อยู่ก็จะย้ายมาเป็นบวกนะคะ ได้เป็น สาม x ลบหกนะคะ บวกกับ สิบ x นะคะ จะได้เท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะได้เป็น สาม x บวกกับ สิบ x นะคะ สาม x บวก สิบ x ได้เป็น สิบสาม x นะคะ x สามตัวบวก x สิบตัวได้เป็น สิบสาม x นะคะ ลบหกเท่ากับ ยี่สิบ ต่อไปกำจัดลบหกนะคะ ลบอยู่ ก็ย้ายไปเป็นบวกค่ะ ลบอยู่ย้ายไปเป็นบวกนะคะ ยี่สิบบวกหกได้ ยี่สิบหกนะคะ อ่า ต่อไปก็กำจัด สิบสาม นะคะ สิบสาม สิบสาม ทำอะไรอยู่กับ x คะ คูณอยู่นะคะ ก็ย้ายไปเป็นหารนะคะ ได้เป็นเศษ ยี่สิบหก ส่วน สิบสาม นะคะ ตัดทอนได้ไหมเอ่ย ตัดได้นะคะ เอา สิบสาม ตัดนะคะ สิบสาม ตัดได้เลยนะคะ สิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม สอง ยี่สิบหก ได้เป็นเศษสองส่วนหนึ่งหรือสองนะคะ อ่า อันนี้ก็ตอบได้เลยนะคะ สอง ข้อนี้ไม่ต้องตรวจสอบคำตอบนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าก็จะทำเหมือนข้อที่สี่เลยนะคะ ก็คือ เราก็จะทำการคูณกระจายนะคะ เข้าไปในวงเล็บนะคะ เนาะ จากนั้นก็ย้าย x มาอยู่ด้วยกันนะคะ อ่า ทำเหมือนข้อที่สี่เลยนะคะ นักเรียน เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ข้อที่หกก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเจอ x อยู่ในวงเล็บแบบนี้ยังย้ายไปหากันไม่ได้นะคะ เราต้องเอาห้านะคะ ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าวงเล็บคูณกระจายเข้าไปให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ให้วงเล็บหายไปก่อนนะคะ ลบแปดก็เช่นเดียวกันนะคะ ทำเหมือนตัวอย่างเลยนะคะ ก็คือ เราจะทำการคูณกระจายเข้าไปก่อนนะคะ แล้วย้าย x มาอยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็แก้สมการ อ่ะทีนี้นักเรียนขาเรามาดูตัวกลางนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะคำตอบของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวมีอยู่สามรูปแบบนะคะนักเรียนขาเวลานักเรียนทำนะคะคำตอบของสมการที่เราทำตั้งแต่ต้นมาถึงตอนนี้นะคะ ทุกข้อทุกข้อเลยมีคำตอบหมดเลยนะคะแต่มันก็มีบางสมการนะคะ ที่เป็นรูปแบบอื่นๆนะคะเราไปดูกันนะคะข้อที่หนึ่งนะคะสมการที่มีหนึ่งจำนวนเป็นคำตอบนะคะหรือเราเรียกว่าสมการที่มีคำตอบเดียวข้อที่หนึ่งเนี่ยคือสมการที่คำตอบของสมการที่เราทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ อ่ะต่อไปดูข้อที่สองสมการ ที่มีจำนวนหลายจำนวนเป็นคำตอบล่ะ บางข้อนะคะนักเรียนมันไม่ได้ตอบได้แค่คำตอบเดียวค่ะมันสามารถตอบได้หลายๆจำนวนเลยเราจะเรียกมันว่าสมการที่มีหลายคำตอบค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่สามนะคะก็คือสมการที่ไม่มีจำนวนใดเลยเป็นคำตอบนะคะก็คือไม่มีตัวเลขใดเลยนะคะที่เป็นคำตอบของสมการเราจะเรียกมันว่าสมการที่ไม่มีคำตอบค่ะ นะคะข้อที่หนึ่งเนี่ยเราทำเจอแต่แบบข้อที่หนึ่งนะคะเราไปดูแบบที่สองกับแบบที่สามกันนะคะว่าสมการที่มีหลายคำตอบกับสมการที่ไม่มีคำตอบเป็นแบบไหนนะคะ ไปดูตัวอย่างที่สามกันนะคะเศษ x ส่วนสี่นะคะบวกเศษ x ส่วนสี่เท่ากับเศษ x ส่วนสองนะคะ อ่ะวิธีการนะคะ เรามารวม x ในฝั่งเดียวกันก่อนนะคะ x บวก x นะคะส่วนด้วยสี่นะคะ สี่เท่ากันส่วนเท่ากันนะคะเอาเศษมาบวกกันได้เลยนะคะเอาเศษมาบวกกันได้เลยก็คือ x มีหนึ่งตัวเนาะ x นี้ก็มีหนึ่งตัวนะคะ x บวก x ก็ได้เป็น สอง x ก้อนนี้นะคะส่วนคงเดิมนะคะส่วนสี่ อ่าเท่ากับเศษ x ส่วนสองขวามือนะคะเขียนลงมา จากนั้นนะคะนักเรียนขาจะเห็นได้ว่าสี่กับสองเนี่ยตัดกันได้โดยใช้แม่สองนะคะสอง สอง สี่นะคะสอง หนึ่ง สอง นะคะขวามือนักเรียนจะเห็นว่าคำตอบก็คือเศษ x ส่วนสองนะคะซ้ายมือก็เศษ x ส่วนสองนะคะทั้งคู่เท่ากัน นักเรียนขาถ้าทั้งคู่เท่ากันหมายความว่ายังไง อ่าคุณครูย้ายมาอยู่ด้วยกันนะ ครูย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะ เศษ x ส่วนสองย้ายมาอยู่กับเศษ x ส่วนสองได้เท่าไหร่คะ ลบกันค่ะสอง ส่วนเท่ากันเอา x มาลบกันนะคะ x ลบ x เหลือศูนย์ค่ะศูนย์ส่วนสองได้ศูนย์ค่ะหมายความว่าศูนย์เท่ากับศูนย์นะคะถ้านักเรียนเจอแบบนี้นะคะถ้านักเรียนหาคำตอบแก้สมการแล้วกลายเป็นศูนย์เท่ากับศูนย์แบบนี้นะคะหมายความว่าสมการนี้ค่ะมีหลายคำตอบ นะคะหมายความว่า x เนี่ยแทนจำนวนได้หลายจำนวนนะคะแล้วสมการเป็นจริง นะคะก็คือสมการที่มีหลายคำตอบนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปนะคะไปดูตัวอย่างที่สี่ สอง x บวกเจ็ดเท่ากับสองคูณ x บวกสามนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะนักเรียนสอง x บวกสามมันติดอยู่ใน ในวงเล็บเนาะเราต้องทำไงลูก อ่าคูณกระจายเข้าไปก่อนนะคะ ก้อนแรกก็จะได้เป็น สอง x บวกเจ็ดนะคะสองคูณเข้าไปใน x ได้เป็น สอง x นะคะสองคูณเข้าไปกับ สามนะคะสอง สามเท่าไหร่คะสอง สาม หกนะคะได้เป็นบวกหก จากนั้นก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะ สอง x ย้ายมา ลบ สอง x นะคะ สอง x ย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่หกค่ะ จากนั้นเอา สอง x ลบ สอง x ค่ะนักเรียนขา สอง x ลบ สอง x เหลือศูนย์ค่ะเพราะฉะนั้นฝั่งนี้เหลือเจ็ดค่ะฝั่งนี้เหลือหกค่ะปรากฏว่าอะไรคะ x หายไปค่ะนักเรียนแล้วเจ็ดเท่ากับหกจริงไม่จริง ไม่จริงค่ะนักเรียนขาถ้าข้อไหนนักเรียนแก้สมการแล้ว x หายไปนะคะแล้วสมการคำตอบสุดท้ายเนี่ยมันไม่เท่ากันแบบนี้นะคะเป็นสมการที่ไม่เป็นจริงหมายความว่าสมการนี้นะคะไม่มีคำตอบค่ะ ก็คือสมการที่ไม่มีคำตอบก็คือไม่ว่า x นะคะแทนด้วยอะไรไม่มีตัวเลขใดๆที่แทน x แล้วสมการเป็นจริงได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็คือสมการที่ไม่มีคำตอบค่ะ นะคะให้นักเรียนนะคะลอง หาคำตอบของข้อที่เจ็ดข้อที่แปดและข้อที่เก้าดูนะคะ ข้อที่เก้านะคะนักเรียนโจทย์ คือ x ลบ x เท่ากับศูนย์นะคะเดี๋ยวให้นักเรียนลบอันนี้ออกนะคะอันนี้เป็นโจทย์ซ้ำนะคะอันนี้ไม่ใช่นะคะ อ่า ใช้เป็น x ลบ x เท่ากับศูนย์นะคะ นักเรียนก็ดูว่า x ลบ x ได้เท่าไหร่นะคะคำตอบเป็นยังไงนะคะลองตอบมาดูนะคะ ข้อสิบก็เช่นเดียวกันนะคะแก้สมการย้าย x ไปอยู่ด้วยกันค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จทุกข้อแล้วนะคะให้นักเรียนนะคะถ่ายรูปนะคะงานใบงานที่เจ็ดทั้งหน้าที่สิบสามและหน้าที่สิบสี่นะคะลงในอัลบั้มใบงานที่เจ็ด ให้เรียบร้อยนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะในใบงานที่แปดคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ